สวัสดีค่ะ มา ตุ๊กจะเอางานมาเสนอนะคะ งานมาให้ดูว่า งาน อันนี้คือแบบของเสื้อนะคะเพื่อนๆ แบบของเสื้อมันจะเป็นหมวกได้ยังไงมาดูกันนะคะว่าเป็นตุ๊กจะทำให้มันเป็นหมวกได้ยังไง แบบของเสื้อที่ถักจากคอแบบนี้ลง เขาคอก็จะอยู่อย่างนี้แล้วเขาเสื้อเขาก็จะลงไปข้างล่างอย่างนี้ก็จะเป็นแขนเป็นเสื้อใช่ไหมคะ ทีนี้ แล้วเราทำให้เป็นหมวกได้ยังไงนะคะ แพทเทิร์นของเสื้อแบบนี้นะคะจะเอามาเข้าทำเป็นหมวก ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ ลองนึกภาพตามนะคะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะปิดหูใช่ไหมเป็นหมวกเนาะอันนี้เป็นหมวก อันนี้ก็จะเข้าหากันแล้วก็ ตุ๊กก็จะทำยาวลงมาให้ถึงประมาณนี้เลยยาวแล้วคือแบบขยายปุ๊บแล้วก็จำเข้าแล้วก็จำเข้าจำเข้าจำเข้าอย่างนี้แล้วก็ให้เป็นหางลงไปแบบนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าผลงานชิ้นนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วตุ๊กจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะไม่นานค่ะ2 วัน ลายสวยมากคือลายนี้อัดแปลงได้หลายอย่างนะคะตัดเสื้อก็ได้ไม่ใช่ ถักเสื้อก็ได้ถักหมวกก็ได้ถักกางเกงขาสั้นก็ได้นะคะถักไปกางเกงขาสั้นถักไปกางเกงขาสั้นใส่หน้าร้อนแบบสบายๆแต่ว่าต้องใช้เข็มเบอร์เล็กนิดนึงเพราะว่าให้ถักแน่นแต่เนี้ยตุ๊กใช้เข็มเบอร์5มิลนะคะ ใช้เข็มเบอร์5มิลถักเราก็จะได้ลายประมาณนี้ นะคะ5มิลนี่คือ5มิลทั้งขอบหมวกด้วยนะคะขอบหมวกแล้วก็ตัวหมวกจะใช้เบอร์5มิลหมดเลยเพราะว่าถ้าเราใช้ขอบหมวกเบอร์4มิลหรือเบอร์3 half 3อะไรเงี้ยมันจะทำให้ มันแข็งแล้วมันไม่นิ่มนะคะตุ๊กอันนี้คือความเชื่อเฉพาะตัวหรอกของตุ๊กเองแล้วก็พอตุ๊กออกแบบเองตุ๊กก็จะ ทำไงก็ได้ให้หมวกของเราให้คนใส่รู้สึกว่านิ่มสบายที่สุดนะคะก็เลย ใช้เข็มเบอร์5นะคะ5มิลแล้วมาดูกันนะว่าออกมาจะเป็นยังไงนี่นะคะ ใส่หุ่นแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ ยังไม่เสร็จนะคะอัปเดตให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะนี่ ถึงขั้นตอนนี้เราก็ จะหุบเข้านะคะถักลดแถว นี่แล้วก็จะถักลดแถวลดแถวกำลังเริ่มลดแถวนะคะคือเราได้ประมาณนี้แล้วเนาะนี่ถ้าดูข้างหน้าก็จะประมาณนี้ถ้าหันข้างก็ประมาณนี้เราลดแถวเราขยายแถวได้พอแล้วตอนนี้เราก็จะเริ่มลดนะคะ เราก็จะเริ่มลดให้เขาหุบเข้าหุบเข้าแล้วก็จะเป็นแบบย้อยลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะนี่สวยไหมคะ สีสวยมากเลย โอเคแล้วเจอกันนะคะ